สวัสดีครับทุกท่าน พอดีก็มีคนสงสัยมานะครับว่าทำไม ไอ้ตุ้มตอนมะเดื่อฝรั่งเนี่ย ทำไมมันเล็กจัง ครับ เพราะราคากิ่งตอนกิ่งติ่งหนึ่งก็ไม่ใช่ถูกๆนะครับเป็นร้อยหลักร้อย แต่ว่าตุ้มนี้เดียวจะประหยัดกันไปถึงไหนนะ ก็สมัยก่อนที่ผมปลูก ใหม่ๆนะครับที่ผมสั่งกิ่งตอนมะเดื่อฝรั่งมาปลูกผมก็สงสัยอยู่เหมือนกันนะครับว่า ทำไมตุ้มมันเล็กจังเลยนะครับแต่ก็ ไม่ได้คิดเลยมากก็เราไม่เคยปลูกก็ เล็กก็เล็กมาแล้วพยายามเลี้ยงให้รอด นะครับก็สงสัยอยู่แต่ว่า พอปลูกไว้ก็ตั้งใจไว้เลยว่าเดี๋ยวพอ กิ่งของเราโตขึ้นนะครับต้นเราโตขึ้นเราก็จะตอนให้มัน กิ่งใหญ่ๆตุ้มใหญ่ๆสะใจไปเลยนะครับจัดให้ตุ้มโต จะได้ไม่ต้องมา อนุบาลเลี้ยงรากกันอยู่นะครับ แต่ พอปลูกไป ก็ เริ่มเข้าใจนะครับเดี๋ยวตามกันไปดูครับ ก่อนจะเริ่มตอนมะเดื่อฝรั่งเนี่ยเราก็ต้อง มาทำความเข้าใจก่อนนะครับ ไอ้การตอนกิ่งต้นไม้อื่นๆมันค่อนข้างจะ ไม่เหมือน นะครับไม่เหมือนหรือแตกต่างจาก ตุ้มใช้ตอนกิ่งมะเดื่อฝรั่ง เพราะว่า ผลไม้อื่นเนี่ยการตอนกิ่งจะต้องให้ตุ้ม ชุ่มน้ำเปียกนะพูดง่ายๆตุ้มแห้งไม่ได้และตุ้มก็ต้องใหญ่ๆหน่อยใหญ่โตนะ เท่าที่จะใหญ่ได้นะครับ แล้วเวลาตอนนี้ ตุ้มจะต้องให้ ฝนตกเข้าได้ก็ส่วนใหญ่จะตอนหน้าฝนนะครับ เราก็หงายตุ้มกันไว้เนี่ยเห็นไหมครับหงายตุ้มผาไว้หงายไว้ให้น้ำเข้า รากก็จะออกง่ายนะครับนั่นนี่รากออกแล้วนี่กิ่งตอนผู้น้ำดอกไม้นะครับ เพราะว่าถ้ามันแห้งเนี่ยเราต้องคอยหยอดน้ำกันเนี่ยผมคอยหยอดอยู่เรื่อยช่วงหน้าแล้งนะ ไอ้ความเข้าใจเนี่ยนะครับมันไม่สามารถที่จะเอาไปใช้กับมะเดื่อฝรั่งได้นะเพราะแรกๆผมเข้าใจเหมือนอย่างเงี้ย ตอนกิ่งไม้ตุ้มจะต้อง ใหญ่ๆหน่อยแล้วก็ มีน้ำชุ่มๆนะครับ แล้วก็หงายตุ้มไว้ให้ฝนตกน้ำเข้าได้จะได้ ออกรากดีๆนะครับ แต่ถ้าจะตอนมะเดื่อฝรั่งเราก็ต้องลบความเข้าใจนี้ออกไปก่อนนะครับ เพราะว่าจากประสบการณ์ล้วนๆนะครับเนี่ยมันต่างกันโดยสิ้นเชิงเลยตอนกิ่งมะเดื่อฝรั่งกับตอนต้นไม้อื่นนะครับ เนี่ย ตอนเองครั้งแรกก็ใช้ตุ้มอย่างใหญ่เลยครับเริ่มตอนได้ผมจัดเลยตุ้มใหญ่ ไม่ใช่เล็กๆอย่างนี้ครับ ใหญ่เต็มที่ครับ แล้วก็ ความคิดตามความเข้าใจเลยให้ตุ้มไว้ให้น้ำเข้าเต็มๆนะครับ ว่า หวังว่า มันจะได้มีรากออกนะครับแต่ว่าผ่านไป3 เดือนแล้ว มันก็ยังเงียบกริบเลยพอน้ำเข้าเต็ม ไปเปิดดูไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะไม่มีอะไรเลยแฉะตุ้มแฉะอยู่งั้นนะ โชคดีนะครับกิ่งไม่เน่าไว้ซะก่อนนะครับ ก็สงสัยคนอื่นเขาตอนกันแค่เดือนเดียวได้เรื่องนะครับ ไปเสิร์ชดูในกลุ่ม ว่าของเรา3 เดือนทำไมนิ่งจังเลยไม่มีอะไรเลย ก็เที่ยวไปหาข้อมูลให้วุ่นวายหมดนะ แล้วก็พอดีน้องเอนะครับเอจากช่อง9ทีละ9เกษตรอินทรีย์เนี่ยก็แนะนำว่า ไอ้ตอนกิ่งมะเดื่อฝรั่งเนี่ย ตุ้มจะต้องแห้งนะครับ น้ำจะต้องเข้าไม่ได้นะครับ เนี่ยเขาก็แนะนำว่าให้เปลี่ยนตุ้มใหม่นะครับ ก็รื้อเลยครับรื้อมาเปลี่ยนใหม่ เอาอย่างน้องเขาว่านะ เอาให้แห้งเลยแล้วก็ใส่ไปใหม่ ก็ลดขนาดตุ้มลงให้เล็กๆให้เหมาะกับกิ่งนะครับไม่ให้ใหญ่มาก ก็ผ่านไป ประมาณสัก เดือนหนึ่งนะ คว่ำไว้ตุ้มเลยแล้วก็รอไปประมาณเดือนหนึ่ง มันก็ไม่ถึงเดือนดีนะประมาณสัก2 อาทิตย์นะรากก็เริ่มมาแล้ว เริ่มเห็นรากโผล่มาแล้ว ก็เลยเข้าทานะ แล้วน้องก็แนะนำว่าให้ใช้อะไรหุ้มซะหน่อยนะครับ ก็เอาหุ้มหน่อยจากนั้น หุ้มกระดาษไม่มีฟอยล์หุ้มผมก็เอากระดาษมาหุ้มดีกว่า เพราะยังไม่คิดถึงฟอยล์แล้วหุ้มกระดาษหุ้ม มันก็ รากก็เริ่มเห็นมาก็ใช้ได้อยู่นะ ก็ตุ้ม นั่นนะครับ แล้วก็ไอ้ตุ้มเนี่ย ส่วนใหญ่เขาก็ ใช้ตุ้มกันไม่ใหญ่นะครับตุ้มให้เหมาะกับกิ่ง ให้ขนาดเหมาะสมกับกิ่งนะ ถ้ากิ่งเล็กก็ใช้เล็ก ตุ้มใหญ่กิ่งใหญ่ก็ใช้ตุ้มใหญ่อย่างผมเนี่ยถ้าเล็กๆผมใช้ประมาณนี้3 คูณ 5 นิ้วนะครับ แต่ถ้าใหญ่ขึ้นมาหน่อยประมาณสักนิ้วโป้ง ก็เพิ่มเป็น4 คูณ 6หรือไม่ก็ 3.5 คูณ 6 นิ้ว ก็ประมาณนี้ครับ แต่ถ้าใหญ่ๆอย่างนี้นะครับเนี่ยตุ้มคือมาหรืออย่างนู้นนะ ก็เอาตุ้มใหญ่ขึ้นตามขนาดไปให้เหมาะสมกับกิ่ง นะครับ เพราะอะไรนะครับ ก็ว่ามันจะสามารถควบคุมความชื้นของตุ้มได้นะครับ ถ้า กิ่งเล็กแต่ตุ้มใหญ่เนี่ยความชื้นก็จะสูง โอกาสที่จะรากออกก็เหลือน้อยลงก็เน่านะพูดง่ายๆโดยทั่วไปแล้วตุ้มเล็กๆเนี่ยควบคุมความชื้นได้ง่ายกว่า เพราะว่าน้ำจาก ฝนตกที่มันซึมเข้าไปหรือน้ำค้างหรือกิ่งที่คายน้ำออกมาเนี่ย มันก็สะสมอยู่ในตุ้มเนี่ยถ้าตุ้มใหญ่ความชื้นก็จะยิ่งเยอะสะสมเต็มไปนะครับ แต่ถ้าตุ้มเล็กๆเนี่ย มันก็จะ ความชื้นมันจะ ระเหยออกไปก่อนนะครับมันก็ไม่เยอะมาก มันก็รักษาระดับความชื้นได้พอเหมาะ โอกาสที่รากจะออกมันก็มีเยอะขึ้นนะครับ ตุ้มใหญ่ความชื้นสูง รากก็มักไม่ออก หรือออกก็ออกช้านะครับสังเกตง่ายๆคือช่วงหน้าฝนรากจะไม่ค่อยออก ดังนั้นไอ้ที่เราซื้อมาเนี่ยส่วนใหญ่เขาก็จะใช้ตุ้มเล็กๆนะ แต่ถ้าเราไม่เคยตอนมะเดื่อฝรั่งเราก็ไม่คิดว่ามันจะ เล็กขนาดนั้นนะครับก็เข้าใจว่าโอ้มันต้องใหญ่เหมือนต้นไม้อื่น ประเด็นสำคัญเลยคือ กิ่งตุ้มต้องเหมาะสมกับกิ่งนะครับที่ผมใช้อยู่ก็ขนาดนี้ครับ3 คูณ 5 นิ้วกับ4 คูณ 6 นิ้ว นะครับ4 คูณ 6 นิ้ว ประมาณนี้ครับ ก็คือพูดง่ายๆต้องให้เหมาะสมกับขนาดของกิ่งนะครับ อันนี้ก็กิ่งไม่ค่อยใหญ่ครับแต่มองดูก็ไม่เล็กนะครับ อันนี้กิ่งใช้ขนาด3 คูณ 5 นิ้ว ตุ้มเล็กกว่าหน่อยประมาณนิ้วก้อย แต่ อันนี้ใหญ่ขึ้นมานิดหนึ่งนะครับ แต่ก็ไม่ถึงนิ้วโป้ง ผมก็ใช้4 คูณ 6 นิ้ว อันนี้ก็4 คูณ 6 แต่อันนู้น3 คูณ 5 อันนั้น4 คูณ 6สำหรับความชื้นก็ให้พอเหมาะ ไม่ชื้นมากครับนิดๆ ก็การตอนมะเดื่อฝรั่งถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดประมาณ3 อาทิตย์ก็เริ่มรากออกแล้ว แต่พอเริ่มตัดเนี่ยเดือนหนึ่งก็ตัดได้แล้วครับประมาณนี้ 3-4 สัปดาห์ 3-4 อาทิตย์ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดก็ตัดได้เลยนะครับ รากพร้อมตัด อันนี้ อีกประเด็นหนึ่งครับเนี่ยจำเป็นต้องหุ้มฟอยล์ไหมนะแต่ก่อนผมก็สงสัยอยู่ครับ ว่าเอ๊ะก็เห็นเขาหุ้มกันนะครับ แรกๆผมก็ไม่ได้หุ้มหรอกเพราะว่าต้นไม้อื่นผมตอนผมก็ไม่เคยหุ้มฟอยล์มันก็ออกรากดีนะครับ พอมาตอนมะเดื่อฝรั่งเนี่ย เห็นเขาหุ้มกันหมดเลยไปดูใน ของใครของใครเขาก็หุ้มฟอยล์กันทั้งนั้นก็เอ๊ะ สงสัยมันยังไงกัน พอดี หลานซื้อขนมก็ได้ฟอยล์มาแผ่นหนึ่งผมก็เอามาทดลองดู มาลองหุ้มดูเข้าท่านะครับ ให้ตุ้มที่ ตอนไว้พักหนึ่งแล้ว มันก็ไม่ออกรากทีก็เอาฟอยล์นั้นมาหุ้ม พอผ่านไปอีกสักประมาณสัก อาทิตย์กว่าไปดูให้รากมาแล้วครับ ก็สรุปมาได้หน่อยนึงว่าถ้ารากหุ้มฟอยล์รากก็จะมาไว รากสวย ก็เลยทดลองใหม่นะ ก็เอาตอนพร้อมกันเลยทำเหมือนกันหมดทุกอย่างทั้งตุ้มทั้งอะไรหมดแล้วก็ อีกกิ่งหนึ่งหุ้มฟอยล์กิ่งหนึ่งเอากระดาษหุ้มไว้กิ่งปล่อยโล่งๆนะครับ ก็ผ่านไปประมาณสัก3 อาทิตย์ กว่าๆนะครับไอ้ที่หุ้มฟอยล์นี่รากมาแล้วสวยเห็นเลยชัดเจนหุ้มกระดาษก็มาแต่มาไม่เยอะนะครับน้อยกว่าฟอยล์ แล้วก็ไอ้ปล่อยโล่งนั้น มามองแทบไม่เห็นนะครับ ก็ปัจจุบันนี้ผมก็ ลงทุนซื้อฟอยล์มานะ ทุกกิ่งหุ้มหมดนะครับกิ่งเล็กกิ่งใหญ่ไม่สนละฟอยล์มาหุ้มหมดนะครับ เพราะไอ้ฟอยล์นี่มันไม่ใช่ ใช้ที่เดียวหมดนะครับ มันสามารถมาใช้ซ้ำได้ แล้วก็อีกประเด็นหนึ่งคือต้องหุ้มให้มิดเลยนะครับ รากออกดีหุ้มผม นี่ ไม่ค่อยออก แต่ถ้าหุ้มปิดสนิทเลยเนี่ยรากจะเห็นชัดเจนเลยว่ามาต่างกันมากเลย รากสวย ก็ฟอยล์นี่นะ มัน น่าจะ ควบคุมอุณหภูมิแล้วก็ ความมืดนะ ไม่มืดแล้วก็อุณหภูมิมันคงพอเหมาะนะ รากก็เลยออกดี ก็ประมาณนี้ครับ ไอ้ที่จะทำให้รากออกจริงๆก็ นี่ครับประเด็นที่ เคยที่พูดไปเนี่ยครับคือ1ตุ้มเล็ก ตุ้มใหญ่ความชื้นของตุ้มแล้วก็ การหุ้ม ไม่ให้ถูกแสงหรือควบคุมอุณหภูมิ ก็ที่เขาใช้กันก็ฟอยล์ นะครับ ฟอยล์มาหุ้ม จากที่เอามาเล่าสู่กันฟังนี่ก็ จากประสบการณ์ล้วนเลยนะครับจาก การปลูกมะเดื่อฝรั่งผ่านมาประมาณปีหนึ่ง2 ปีเนี่ยนะครับ ก็ ประสบการณ์ตามที่มาเล่าให้ฟังนี่นะครับ แล้วก็การตอนกิ่งมะเดื่อฝรั่งถ้าจะให้ออกรากดีที่สุดก็คือขนาดตุ้มเนี่ยต้องเหมาะสมกับขนาดของกิ่งครับ ไม่ใหญ่ไม่เล็กเกินไปแล้วก็ความชื้นนะครับไม่เปียกแฉะ ความชื้นพอเหมาะ แล้วก็ประเด็นหนึ่งต้องหุ้มฟอยล์หรือไม่ก็เอากระดาษหนาๆมาหุ้มมันสามารถที่จะ ช่วยได้ แต่จากที่ ผ่านมาที่ประสบการณ์ของผมเนี่ยคือ สู้หุ้มฟอยล์ไม่ได้ครับหุ้มฟอยล์ออกไวสุดนะครับ แล้วก็รากสวยด้วย แล้วก็การตอนกิ่งมะเดื่อฝรั่งเนี่ย จะคว้านหรือไม่คว้านเนี่ยก็อยู่ที่วัตถุประสงค์อีก นะครับ ถ้าไม่ต้องการให้กิ่งมันยาวไปแล้วก็ให้สุดแค่นั้นก็ คว้านกิ่งแล้วก็ขูดเยื่อเจริญตัดท่อน้ำเลี้ยงออกไปนะครับกิ่งก็จะ ไม่ยาวพุ่งออกไปแล้วแล้วก็แต่รากก็ปกติ จะอยู่ แต่ถ้าเราอยากจะให้มันยาวนะครับหมายต้องการกิ่งให้มันยาวต่อไปนะครับ เราก็แค่ทำแผลมันคว้าน ไม่ต้องคว้านครับก็แค่ทำให้กิ่งถลอกมีรอยแผลนะขูดขีดอะไรก็ว่าไปนะครับแล้วก็ทาน้ำยาเร่งราก แล้วหุ้มตุ้มเลย แล้วหุ้มตุ้มพอหุ้มเสร็จ ก็ทำเหมือนทุกอย่างเหมือนกับไอ้คว้านกิ่งนะครับปล่อยเลยงั้นนะ วิธีเดียวกัน แต่ว่าที่จะแตกต่างคือยอดนะ หุ้มต่อไปเรื่อยๆนะครับ เพราะจากที่ผมเคยทดลอง ประมาณเดือนหนึ่งเนี่ย กว่ารากจะออกตัดได้นี่กิ่งยาวเพิ่มไปประมาณ 40-50 เซนเลยนะครับ สวยขึ้นเยอะเลย ก็ อ๋อมันมีอย่างนี้ แต่ส่วนใหญ่ที่เราจะตอนขายมันจะมีปัญหาเรื่องการ บรรจุกล่องนะครับก็เลยจำเป็นต้องควบคุมไว้นะครับอันนี้ก็ยาเร่งราก ที่ผมใช้ก็ปัจจุบันก็เครื่องดื่มชูกำลังนะครับ สมัยก่อนเคยใช้ยี่ห้อดีๆดังๆราคา ใช้ได้นะหลักร้อย แต่ว่า มันก็ ไม่เท่าไหร่มีคนแนะนำมาครับว่า ไม่ต้องซื้อเนี่ย ชูกำลังผสมกะปิเล็กน้อย รับรอง ได้ผล ก็ขวดหนึ่งก็10 บาท 12 บาทนะครับ ก็ใช้ได้ดีผมก็ทดลองใช้ดูนะครับ ก็โอเคนะครับไม่ดูแล้วไม่แตกต่างกันนะครับ ลงทุนแค่10 กว่าบาทใช้ไปเถอะนานนมนะครับ แถมโดบได้ด้วยนะครับ โดบไปสักครึ่งก่อนที่เหลือก็ ประมาณนี้เหลือประมาณนี้ก็เอาไปใส่ ก้อนเท่านิ้วก้อย เขย่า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  แล้วก็ทาเลยนะครับ มันก็ใช้ได้นะครับจากที่ผ่านมา ใช้ได้ดีเลย นะครับพอรากก็ออกดีแต่อาจจะ เรียกมดหน่อยนะครับ สังเกตดูจะมีมดมาอยู่ มาตอมอยู่นะครับตัวเล็กมัน แต่ว่ามันก็ไม่ได้เสียหายอะไรนะครับ ใช้ได้ เพราะถ้าใช้ ละลายแล้วใช้ไม่หมดนะครับก็เอาไปแช่ตู้เย็นนะครับ แช่ไว้ในตู้เย็นต้องแช่ผักนะครับ พอจะใช้ก็ออกมาใหม่นะครับ ก็สำหรับผมใช้การตอนก็ประมาณนี้ครับไม่มีอะไรมากมายครับ ที่ผมบอกไปเนี่ย ก็เอาไปทดลองใช้กันดูนะครับจะได้หายข้องใจว่าทำไมตุ้มตอนมันถึง เล็กจังนะครับ ก็อย่างที่ผมบอกไปนะครับ ตุ้มเล็กตุ้มใหญ่ อยู่ที่ขนาดของกิ่งเป็นหลักนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอฝากไว้แค่นี้ครับ ถ้าชอบก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เพื่อนๆชมกันด้วยนะครับ จะได้ ทำต่อไปนะครับ แล้วก็สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปลงเมื่อไหร่จะได้รู้ได้แจ้งไป สำหรับคลิปนี้ก็คง ไว้แค่นี้นะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับ สวัสดีครับ